งานที่เราทำเนี่ยมันก็ inspire จากสิ่งรอบๆตัว เราต้องทำทุกอย่างเองหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น pattern เย็บขึ้นมาเป็นตัวอะไรเงี้ยค่ะ พอเราได้ลองทำแล้วแบบเรารู้สึกว่าเราแบบไม่อยากหยุดที่จะทำมัน
Cause you're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar.
แฟชั่น หากพูดถึงคำคำนี้ หลายคนอาจนึกถึงเสื้อผ้า แต่ในความเป็นจริงแล้ว แฟชั่นเป็นเหมือนสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความนิยมในสิ่งต่างๆ และสามารถสร้างความพิเศษให้กับสิ่งสิ่งนั้นได้ ดังจะเห็นว่าเมื่อแฟชั่นได้ประสานเข้ากับเครื่องนุ่งห่ม เสื้อผ้าก็ไม่ได้เป็นแค่ปัจจัยสี่อีกต่อไป แฟชั่นสามารถผสมกลมกลืนเข้าได้กับทุกๆสิ่ง อีกทั้งยังสามารถบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ เพศ อาชีพ ฐานะ สถานะทางสังคม รสนิยม หรือแม้กระทั่งเชื้อชาติที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไป จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าชีวิตของเราในทุกวันนี้อยู่ท่ามกลางกระแสแห่งแฟชั่น
ออมดิษยาสรไกรกิติกุลนะคะ ก็ตอนนี้เป็น Creative Director ของบริษัท เอลิส ค่ะ แล้วก็เป็น Fashion Designer ให้กับแบรนด์ดิษยาค่ะ
ดิษยา สรไกรกิติกุล นักออกแบบแฟชั่น เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า ดิษยา แบรนด์ไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก เพราะสไตล์ที่โดดเด่นและสวมใส่ได้จริง โดยมีผู้ที่มีชื่อเสียงหลายคนให้การยอมรับ และสวมใส่เสื้อผ้าของเธอ ไม่ว่าจะเป็น เอมี่ ไวน์เฮาส์ เคที่ เพอร์รี่ และเทเลอร์ สวิฟต์
Fashion Designer อะค่ะ ก็ หลักๆเลยเนี่ย ก็คงจะมีคนที่ เรียนมาทาง Women's Wear หรือว่า Men's Wear ก็คือแล้วแต่ว่าใครเนี่ยชอบที่จะดีไซน์ทางด้านไหน คือคืออย่างอย่างตัวออมเองเนี่ยก็ทำเสื้อผ้าผู้หญิงโดยตรง ก็คือเรียนเรียนเสื้อทางด้านเสื้อผ้าผู้หญิงมา Fashion Designer ก็ก็คือเนี่ยค่ะ ดีไซน์เสื้อผ้า อาจจะแบบว่าทำจิวเวลรี่เพิ่มเติม หรือทำอะไรเพิ่มเติม คือแบบเพื่อให้ภาพโดยรวมของเขาเนี่ย complete อะค่ะ แฟชั่นสำหรับออมมองว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีไซเนอร์หรือว่าเป็นสิ่งที่สไตลิสต์ ส่งภาพออกมา เป็นคนที่ออกแบบเสื้อผ้าให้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 คนเนี่ยมาสวมใส่แต่ว่าแน่นอนว่าในในในแต่ละสไตล์ของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ลูกเล่นที่มีให้กับงานเนี่ยก็แตกต่างกันไป คือออมคิดว่าเป็นคนที่มีความรู้ในด้าน pattern ด้วย แต่แต่ก็ไม่ได้จะต้องเป็น pattern maker คือเป็นคนที่ใส่ไอเดียใส่สไตล์ให้กับเสื้อผ้า ใส่ลูกเล่นให้กับเสื้อผ้า แล้วก็เอามาเล่นกับ pattern อีกทีหนึ่ง ก็คือเป็นคนเหมือนส่งภาพ final ให้กับลูกค้าค่ะ
นักออกแบบแฟชั่น คือผู้ที่ออกแบบสร้างสรรค์ความชื่นชอบและค่านิยมของผู้คน ผ่านผลงานที่เป็นรูปแบบของเสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือเครื่องใช้สอย โดยนำองค์ความรู้ทางด้านศิลปะ ลวดลาย และวัสดุ ผสานกับความเข้าใจทั้งเรื่องของสัดส่วน โครงสร้าง และพฤติกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านสุนทรียภาพของมนุษย์นั่นเอง
ตัวออมเนี่ยเป็นคนที่ชอบศิลปะตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็พอดีตอนที่ไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยได้ทำ Foundation Course ซึ่งเป็นแบบเหมือนถ้าคนที่ชอบ art แล้วสนใจที่จะเรียนเกี่ยวกับทางศิลปะ ในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ เขาก็จะแนะนำให้ทำคอร์สนี้ก่อน ซึ่งแบบว่าตอนนั้นเหมือนเราก็ได้ลองจับ art หลายๆแขนง แล้วแบบได้เรียนจริงๆจังๆเนี่ยก็รู้สึกว่าชอบแฟชั่นที่สุด เด็กๆเล่นทุกอย่างอะค่ะ ก็ชอบเล่นพวกตุ๊กตา แต่งตัวตุ๊กตานี่เป็นอะไรที่แบบทำประจำ <laughs> แล้วก็แล้วก็จะจับน้องแบบว่าคือตัวเองไม่มีน้องแท้ๆที่เป็นผู้หญิงก็อะหาน้องหาญาติมาแบบว่าจับแต่งตัวเล่นถ่ายแฟชั่นเซ็ตอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเหมือนชอบเล่นอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ชอบเอ่อโคโค่ชาแนลอย่างเงี้ยค่ะ ชอบความที่เขาเป็นเป็นผู้หญิงที่มี character ที่แบบว่าเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีสไตล์ที่แบบ timeless แล้วก็ชอบเอ่อ Vionnet Madeline Vionnet เขาเป็นดีไซเนอร์ที่แบบว่าเหมือนชอบคิดค้นเกี่ยวกับเทคนิคเอ่อเป็นคนเริ่มคิด bias cut อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าคือออมจะชอบงานที่เหมือนกับแบบว่าเอ่อเล่นกับเทคนิคทาง pattern หรือว่าในการ develop idea ด้วยค่ะ เอ่อออมเรียนมาแต่ตั้งแต่อนุบาลนะคะ แล้วก็ไปเรียนเตรียมอุดมได้ปีเดียว แล้วก็ไปทำ A levels ที่ที่อังกฤษนะคะ ซึ่งตอนที่ทำ A levels นี่ก็เรียน เรียนไปทาง art กับ Math อะค่ะ เรียนเลขอะไรเงี้ย แต่ว่าพอไปทำ Foundation ก็เบนเข็มเลยมาเรียนแฟชั่นนะคะ แล้วก็เลยทำปริญญาตรีกับปริญญาโทเนี่ยที่เซนต์มาร์ตินนะคะ สาขา Fashion Design Women's Wear ออมคิดว่าได้เรียนรู้เยอะ แล้วก็โดยเฉพาะในด้านของความเป็นตัวของตัวเอง ค้นหาสไตล์แล้วก็สิ่งที่ชอบของตัวเอง ออมคิดว่าหลักๆเนี่ยที่ได้จากที่นั่นคือวิธีการคิดมากกว่า วิธีการคิดที่จะ develop งาน process ในการ ที่จะทำแล้วให้ได้ final เขาเรียกว่า product ของเราออกมา เป็นวิธีการคิดนะคะ ก็แตกต่างค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะว่า ตอนที่เรียนเนี่ยเราไม่ได้จะต้องคิดถึงเรื่อง production ในเรื่องของ process ที่จะมาเป็น final product แล้วก็ในแง่ของการขายหรือว่า customer อะไรเงี้ย คือ คือ คือสมัยเรียนนี่เราก็ยังแบบว่าอยากทำอะไรทำ แล้วก็ได้เหมือนได้ได้ explore กับไอเดียอย่างเต็มที่อะไรเงี้ย แต่พอพอมาในสมัยการทำงานเราก็จะต้องนึกถึงความเป็นจริงให้มากขึ้นด้วย แต่ว่าก็แน่นอนว่าเราก็จะต้องไม่ลืมความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็สิ่งที่เราต้องการให้กับงาน หรือว่าวิธีในการ develop งาน ซึ่งจริงๆแล้ว process ในการคิดมันก็ ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น แต่ว่า แน่นอนว่าจะต้องอิงกับความเป็นจริงให้มาก ในปัจจัยหลาย ๆ อย่างเอาเข้ามาบวกกันให้มากขึ้นนะคะ ก็เริ่มทำ บูดัวก็คือจะเป็นชุดชั้นในก่อนนะคะ ตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนปริญญาโทอยู่ ก็ใช้เวลาช่วงปิดเทอมเนี่ยค่ะมานั่ง เตรียมงานไว้อะไรเงี้ย แล้วก็ฟอร์มทีม แล้วก็เริ่มทำชุดชั้นในก่อน พอพอกลับมาอยู่ที่เมืองไทยเต็มที่ก็เริ่มทำเสื้อผ้าด้วย แล้วก็จิวเวลรี่ด้วยค่ะ ตอนปริญญาตรีเนี่ยออมก็ทำทำ collection final collection ที่ที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ collection จบเนี่ยเเป็นเกี่ยวกับ imaginary friends ซึ่งก็เป็นเหมือนเด็กขี้เหงาที่แบบไม่มีเพื่อนแล้วเขาก็แบบเอ่อ imagine ขึ้นมาของเขาเอง ก็คือจะมีมีความเป็นแบบเหมือน เหมือน dark นิดๆ แต่ในขณะเดียวกันภาพของ collection มันก็จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างน่ารักอะไรเงี้ยคือออมเอาตุ๊กตาหมีเนี่ยมาเล่น ก็คือจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบกลับไปเป็นตุ๊กตาหมีได้ แล้วก็จากตุ๊กตาหมีเนี่ยตัวตุ๊กตาหมีกลมๆเนี่ยก็พลิกออกมาเป็นเสื้อผ้าสวมใส่ได้จริง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้ได้รางวัล Main Award ของที่ของของปีนั้น แล้วก็เลยเหมือนเริ่มเริ่มมี เขาเรียกมี พี อาร์ หรือมีคนที่แบบว่าอยู่ในวงการที่ค่อนข้างเหมือนรู้จักเราขึ้นมาค่ะแล้วก็แล้วก็ พอตอนทำปริญญาโทก็ก็ทำ collection ซึ่งก็ยังเหมือนมีมีลูกเล่นเกี่ยวกับหมี แต่ว่าเหมือนเป็นภาพที่โตขึ้น แล้วก็มีการเล่นกับเสื้อผ้าเทคนิคโดยการที่แบบว่าเอาผ้ามา layer ทีหนึ่งสามชั้นสี่ชั้น แล้วก็ใส่โซ่เพื่อทิ้งน้ำหนักเข้าไปอะไรเงี้ยคือเหมือนเหมือนเราก็เล่นกับ cutting เสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะคือยังยังเป็นสไตล์เดิมอยู่คือออมชอบที่จะแบบเอา pattern มาเปลี่ยนใหม่มาเล่นใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็ได้รางวัล Lancôme Award คงจะ ไม่ไม่ไม่ได้มีแบบที่สุดอะค่ะ เพราะว่างานที่เราทำเนี่ยมันก็ inspire จากสิ่งรอบๆตัว จากคนรอบๆตัว ว่าเราไปเจออะไรมา เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือน history ของชีวิตเราด้วยอะค่ะ คือแต่ละ collection มันก็เป็นความชอบในแต่ละช่วงที่เราแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็แน่นอนว่าทำในแต่ละ collection ก็ต้องชอบในตอนนั้นให้มากที่สุดอะค่ะ อย่างชุดนี้ที่ใส่อยู่ก็ชอบชอบลายพิมพ์ สไตล์งานที่ถนัดนะคะก็แน่นอนว่าเหมือนสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือดิษยาเนี่ยก็คือจะเป็นสไตล์ที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างสูงก็คือเป็นคนที่ชอบเล่นกับเทคนิคหรือ detail อะไรเงี้ยค่ะที่เอามาประกอบเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ลูกเล่นในแต่ละแต่ละ season ในแต่ละครั้งที่เราคิดอะไรเงี้ยแล้วก็ คือคือออมจะชอบตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะจะชอบหาเทคนิคมาใส่ให้กับเสื้อผ้า
แฟชั่น บางครั้งอาจเป็นตัวแทนของยุคสมัย บ่งบอกได้ถึงค่านิยมในการแต่งตัวและใช้ชีวิตสมัยนั้นๆ ซึ่งนักออกแบบแฟชั่นก็เป็นผู้หนึ่งที่อยู่เบื้องหลังแรงผลักดันให้เกิดกระแสค่านิยม หรือที่เรียกว่าเทรนด์ และนี่คือนักออกแบบแฟชั่นระดับโลกที่เคยสร้างสรรค์เทรนด์ใหม่ๆให้เกิดขึ้น
ในการออกแบบหนึ่ง collection เนี่ยก็จะเริ่มจากธีมก่อนนะคะว่า collection นั้นๆเนี่ยเราต้องการที่จะเล่นกับธีมอะไร เรื่องราวจะเป็นอะไร season นี้ silhouette จะเป็นยังไง สีสันจะเป็นยังไง mood จะเป็นยังไง แล้วก็มาที่ผ้า ผ้าว่าผ้าเราจะเล่นเป็นผ้าเทคนิคแบบไหน ดิษยาเนี่ยก็จะต้องมีผ้าที่เป็นผ้าที่เรา develop เองด้วยว่าเป็นเทคนิคผ้าของเรา แล้วก็จะมีในเรื่องของ print ด้วยว่าเราว่าว่าเราจะทำ print อะไร season นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เทคนิคลูกเล่นที่จะเล่นให้กับเสื้อผ้านี่จะเป็นอะไร แล้วก็วาดออกมาทำภาพออกมา แล้วก็ไปที่ pattern แล้วก็ทำเป็นเสื้อผ้าออกมา ซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องเริ่มทำที่ผ้าดิบก่อน เหมือนให้ได้โครงให้ได้ให้ได้ look ตามที่เราต้องการ fitting ต้องต้องได้แบบที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ค่อยมาที่ผ้าจริง แล้วก็ทำออกมาเป็นชุดเนี่ยค่ะ จะต้องทำงานกับกับดีไซเนอร์ในทีมด้วย จะต้องทำงานกับช่าง pattern ช่างเย็บ ก็คือจะมาทำด้วยกันตอนที่ ถ่าย lookbook หรือถ่ายแฟชั่นเซตอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นตอนแฟชั่นโชว์ก็จะต้อง ก็จะต้องทำงานร่วมกับสไตลิสต์ show producer lighting designer อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องมาทำร่วมกันหมดอะค่ะ สำหรับออมมันเป็นตอนคิดคอลเลกชันมากกว่าค่ะว่าเป็นไอเดียที่เราจะนำเสนอ เป็นลูกเล่นที่เราจะ ทำออกมา เป็นเทคนิคใหม่ๆที่เราพยายามที่จะค้นคิดให้กับเสื้อผ้า หรือ silhouette ใหม่ๆ shape ใหม่ๆ cutting ใหม่ๆที่เราอยากจะทำให้กับเสื้อผ้าค่ะ แน่นอนเป็นตัวของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็ นำเสนอภาพรวมได้ค่ะในภาพภาพ final ของตัวเองออกมา ออมคิดว่าการเป็นดีไซเนอร์มันสำคัญตรงที่ว่าเราควรจะรู้ทุกขั้นตอน คือเด็กส่วนใหญ่บางทีแบบ ไปจ้างคนอื่นทำ คืออันเนี้ยออมคิดว่ามันจะมันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ก็ออมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ออมได้จากเซนต์มาร์ตินเนี่ยเป็นมันคือเราต้องทำทุกอย่างเองหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น pattern ไม่ว่าจะเป็นการเย็บเย็บขึ้นมาเป็นตัวอะไรเงี้ยค่ะ คือทุกขั้นตอนเนี่ยเราต้องทำเอง เพราะมันไม่มีคนมานั่งช่วยหรือว่าไม่มีเราไม่ได้จะไปไปจ้างคนทำได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เราเข้าใจ รู้ว่าอันนี้เป็นไปได้ อันนี้เป็นไปไม่ได้ เสร็จแล้วในขณะเดียวกันมันทำให้เราแบบเจอเทคนิคของเราเอง มันทำให้เราเจอลูกเล่นของเราเองว่าอุ๊ยอันนี้ก็เป็นไปได้นะ เราทำแบบนี้มันก็เกิดอย่างนี้ขึ้นมา คือเหมือนเราเข้าใจจริงๆ แล้วแบบมันทำให้เราเจอเจอวิธีของเราเอง ค้นพบตัวเองว่าเอ้ยเราชอบแบบนี้ เราเล่นเทคนิคกับมันอย่างนี้กับมันได้ มันไม่ได้แบบอยู่ที่ดีไซน์อย่างเดียว มันมีในเรื่องอื่นๆมาด้วย อยู่ที่ทีมของเรา Marketing Plan มันมาถึงในแง่ของธุรกิจด้วย คือมันไม่ใช่ว่าแบบว่าอยู่ดีๆอยากจะจับ ดินสอขึ้นมาวาด ทำเสื้อผ้าออกมาแล้วจบ แล้วแบบ ประสบความสำเร็จ คือมันจะต้องมีในเรื่องของธุรกิจมาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ สำหรับออมมันคงมีแต่ข้อดีอะค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ออมรักและออมชอบ คือถ้าถ้าไม่ได้ทำตรงนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าตัวเองจะไปทำอะไร เหมือนอย่างที่ว่าว่าคือพอเราได้ลองทำแล้วแบบเรารู้สึกว่าเราแบบไม่อยากหยุดที่จะทำมัน สมัยเรียนคือทำทำงานหนักมาโดยตลอด โดยที่แบบไม่รู้ตัวเอง คือเหมือนแบบเราอยากทำเราเลยทำ เพราะฉะนั้นผลที่ได้ตามมามันก็มักจะเป็นอย่างที่เราอยากเอ่อหวังไว้อะไรอย่างเงี้ย มีผลกับชีวิตไหมก็มันก็มีอะค่ะคือแต่ออมคิดว่ามันก็คงจะเป็นเป็นกับทุกอาชีพเป็นกับทุกคน แม้ว่าในช่วงเรียนคือถ้าเราเราเต็มที่กับอะไรเราชอบอะไรเราก็จะแบบ เหมือนให้เวลากับมันเต็มที่แต่ว่าออมก็ไม่ได้แบบว่าโหยทำแบบ ไม่มีชีวิตส่วนตัวเลยคือออมเน้นว่าแบบว่าเราก็จะต้องมี life ของเราด้วยคือเราทำแล้วเราต้อง enjoy เพราะฉะนั้นคือคือออมก็จะมีเวลาที่จะไปเที่ยวกับเพื่อน ไปทำอะไรแบบนอกเหนือจากการเรียนเหมือนกันนอกเหนือจากงานเพราะฉะนั้นคือเราก็จะต้องมี มีชีวิตด้านอื่นของเราด้วยมันจะมันถึงจะทำให้เรา enjoy ใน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 สิ่งที่เราทำอยู่ แล้วพอเราพอเราชอบเราก็จะทำได้เต็มที่อะค่ะ
วัตถุออนแก้วเวชบุตรค่ะ เรียนอยู่ชั้นปีสามคณะศิลปกรรมสาขาแฟชั่นค่ะ ของมอกรุงเทพ เป็นคนที่ชอบด้านศิลปะอยู่แล้วอะค่ะ เหมือนเราได้ นำศิลปะค่ะ มาไว้บนร่างกายคนแล้วก็สามารถใช้ได้จริงอะค่ะ
อาริซามูจอนลีชื่อเล่นชื่อเมย์นะคะ เรียนแฟชั่นดีไซน์อยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ตอนเด็กๆ คุณพ่อทำงานเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าอยู่แล้วค่ะ เราก็เลยเหมือนแบบอยากทำเหมือนพ่อ ก็เลยแบบเริ่มเรียนศิลปะมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ แล้วก็ค่อยมาจริงจังตอนช่วงมปลายว่าแบบเราอยากเรียนแฟชั่นดีไซน์อะค่ะ ก็ถนัดพวกงานมือ handmade อะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแบบการได้แบบทำงานฝีมืออะค่ะก็อย่างเช่นที่เรียนมาก็คือมัดย้อมทำงานบาติกแล้วคือมันไม่ใช่แบบบาติกธรรมดาคือเหมือนแบบเราหาเทคนิคจากวิธีดั้งเดิมเก่าๆของเขามาเป็นวิธีใหม่อะค่ะ
ของงานสไตล์ของเกี้ยวนะคะ ก็จะเป็น boyish หน่อยอะค่ะ แบบนำเอาความเป็นเด็กผู้หญิง แต่ว่าเอาความเป็นผู้ชายมาผสม มันจะเป็นแนวกึ่งเด็กผู้ชายหน่อยอะค่ะ
ตอนนี้มีสี่ภาควิชาค่ะ อันแรกก็คือเป็นออกแบบนิเทศศิลป์ก็คือเหมือนกราฟิกอะไรเงี้ยค่ะ งานสองมิติ แล้วก็อันที่สองเป็นออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ คือออกแบบเสื้อผ้าสิ่งทอ เครื่องประกอบเครื่องแต่งกาย แล้วก็อันที่สามเป็นทัศนศิลป์ค่ะ ก็คือเป็น fine art เป็นพวกแบบว่าจิตรกรรมประติมากรรม ภาพพิมพ์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อันที่สี่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดก็คือเป็นออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ
ของเรานี้จะเน้นให้เด็กมีการทำ conceptual thinking ก่อนก่อนที่จะทำการออกแบบให้เรียบร้อยอะค่ะแล้วก็ปรับไปออกมาเป็นเรื่องของ detail แล้วก็เทคนิค ซึ่งพยายามที่จะให้มันแปลกใหม่ที่สุดไม่เหมือนใคร
โดยหลักๆ โดยตรงก็คือจะเป็นดีไซเนอร์แต่จริงๆก็จะมีเรื่องของเป็นสไตลิสต์ได้ หรือถ้าบางคนจะไปแนวบอกว่าทาง business นิดนึง ก็จะเป็นนักการตลาดสินค้าแฟชั่น นักบริหารสินค้าแฟชั่น หรือจะเป็น visual merchandise
แล้วก็มีแฟชั่น illustrator ที่เป็นได้ หรือว่าเป็นคอลัมนิสต์ที่ทำงาน magazine แฟชั่นแล้วมันก็สามารถ apply ใช้ในในวงที่บอกว่าคณะเราเนี่ยมีสี่ภาควิชาเนี่ยเขาก็ co กันเวลาทำงานจริงอะค่ะ
ปีหนึ่งนะครับก็จะเริ่มจากการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับหลักศิลปะ หลักการออกแบบเบื้องต้นก่อน ก็อย่างเช่น two dimensional design หรือวิชา ทู ดี นะครับก็เหมือนว่าเป็นจุดเริ่มต้นของของการออกแบบ พอเริ่มขึ้นปี สอง ก็จะ เรียนตัวในหมายถึงวิชา major ตัวหลักก็จะได้แก่แบบพวกวิชา pattern วิชา fashion design ไปจนถึงปี สาม ปี สี่ ก็จะเรียนเกี่ยวกับมีจะมี styling การ draping แล้วก็พวกการทอผ้าก็ต้องได้เรียนนะครับ ปี สี่ นี้จะเป็นเน้นเอ่อจะเป็นเน้นในเรื่องของการทำ degree project ครับ คือเอาทุกอย่างมาใช้เริ่มจากการหาแรงบันดาลใจก่อนเสนอหัวข้ออาจารย์ แล้วก็การทำชุดจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ การ fitting ต้องใช้นางแบบจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามีทักษะเรื่องการวาดรูปหรือว่าสนใจเรื่องการออกแบบสนใจเสื้อผ้าสนใจศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาสมัครเรียนที่นี่โดยที่นี่เนี่ยของคณะศิลปกรรมเนี่ยจะมีการสอบคัดเลือกของมกรุงเทพหรือก็มีการยื่น portfolio เข้ามาสัมภาษณ์อะค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นของแฟชั่นเนี่ยใน port ก็จะมีงาน drawing ก็คืองานวาดเส้นพื้นฐานแล้วก็จะมีงานออกแบบเสื้อผ้าออกแบบแฟชั่นออกแบบกระเป๋ารองเท้ามาให้ดูใน port อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะไม่ต้องแบบว่าละเอียดมากเหมือนเรียนจริงในมหาลัยแต่ว่าให้พอรู้ว่าสามารถแบบ match สีได้ สามารถเอาสิ่งที่เห็น inspiration เนี่ยมาทำให้เป็นออกแบบเป็นเสื้อผ้าได้อย่างแบบว่าเริ่มต้นเบื้องต้นก่อนอะไรเงี้ยดูเรื่อง sense ของเด็กเรื่องการใส่ใช้สีหรือแบบการจัดองค์ประกอบอะไรเงี้ยค่ะคร่าวๆค่ะ
Basic เบื้องต้นที่มัน apply มาจาก basic ของศิลปะ basic drawing เงี้ยก็ควรจะมีเราก็จะได้ดูรู้ว่าเออเด็กเนี่ยมีความมีมีความถนัดในการแบบใช้มือ หรือว่าถ้าใครทำคอมพิวเตอร์ได้ก็จะดี เพราะว่ามันก็จะเร็วกว่าคนอื่นในการทำงานในการ present งาน
สำหรับผู้ที่สนใจการเป็นนักออกแบบแฟชั่น มีตัวอย่างสถาบันที่เปิดสอนดังนี้ครับ สาขาวิชานฤมิตศิลป์ ภาควิชาออกแบบแฟชั่น คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วิชาเอกการออกแบบแฟชั่น สาขาวิชาการออกแบบทัศนศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สาขาวิชาการออกแบบเครื่องแต่งกาย คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาแฟชั่นดีไซน์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆ ที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ TruePlookpanya ครับ
ก็ถ้าอยากเข้ามาเรียนจริงๆ ถ้าเรายังมีเวลาอีกเยอะเราก็ต้องแบบติวก่อนแล้วมันจะช่วยอะไรได้เยอะจริงๆ ต้องหมั่นอัปเดตแฟชั่นตลอดอะค่ะ แฟชั่นมันเป็นเรื่องที่ยากค่ะ แต่พอเรารักแล้วเราชอบกับมันอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็เรื่องที่สนุกอะค่ะ
ต้องเป็นคนที่มีความพยายามอดทนสูงอะค่ะแล้วก็ต้องรักในแฟชั่นจริงๆ เพราะว่าการที่จะมาเรียนสายนี้คือมันหนักมากค่ะ เราอยากให้แบบต้องเป็นคนขยันอดทนนะคะ
อย่างแรกต้องมีความคิดสร้างสรรค์ก่อนค่ะ คือชอบสิ่งสวยงาม ชอบแบบว่ามองทุกอย่างรอบตัวแล้วแบบคือเหมือนว่าครั้งจะคิดบวกก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ถ้ามี skill เรื่องการวาดรูปเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจะดีมาก หรือถ้าไม่มีวาดรูปไม่เป็นก็ แต่ถ้าเหมือนมีใจรักสนใจในศิลปะและงานออกแบบอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ฝึกฝนกันได้ค่ะ
ถ้าแน่ใจว่าชอบจริงๆ ต้องมีความอดทน ต้องเปิดใจให้กว้าง เพราะเรามีมีมีการมีการวิพากษ์วิจารณ์งานกัน แล้วมีส่วนแบบแผนของเราหรือมี sketchbook อะไรมีพวกนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราคิดงานเอง เพราะสมัยนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตเนาะคอมพิวเตอร์ เวลาทำงานออกมาแล้วเนี่ยถ้าคนเขาไม่ทราบว่าเราอะ research งานยังไง มันก็จะทำให้คนคิดว่า copy มาจากแบรนด์นั้นแบรนด์นี้หรือเปล่า เพราะจริงๆ แล้วสุดท้าย end product มันออกไปเป็นเสื้อที่แขวนอยู่ เขาไม่รู้ เขาเห็นว่ามันคล้ายๆกัน เขาก็บอกว่าเลียนแบบกัน
ก็อยากจะให้แบบ เหมือนเอิ่มเรียนรู้ทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง เพื่อนคนอื่นหรือใครเขาจะแบบไปจ้างคนทำไปจ้างคนเย็บอะไรเงี้ย ถ้าจะให้ได้ผลดีจริงๆ แล้วถ้าจะให้เราแบบเข้าใจมันจริงๆเนี่ย เอ่อเราควรจะทำทุกขั้นตอนด้วยตัวเองอะถ้าเราทำเป็นเนี่ยแล้วเราเข้าใจมันจริงๆ มันจะทำให้เราแบบรู้จักตัวเองแล้วแบบว่ารู้ว่าเราต้องการอะไรกับกับงานดีไซน์ของเรา และผลที่จะได้เนี่ยมัน possible หรือเปล่า มันเป็นไปได้จริงไหมอะไรเงี้ย
การได้นั่งวาดนั่งคิดแล้วแบบค้นหา inspiration ใหม่ๆอะค่ะ inspiration ที่แบบไม่เคยมีคนทำหรือแบบมีคนเคยมาทำแล้วแต่เราทำให้มันแตกต่างแล้วคนเห็นแล้วแบบอุ๊ยแบบเออคิดได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นตั้งแต่เราเอาปากกาดินสอเนี่ยจะหลดลงไปแบบเขียนลงไปในกระดาษแล้วแบบจนชุดมันออกมาเดินท้ายสุดแล้วอาจจะแบบทำเพื่อขายวันที่ลูกค้าซื้อเสื้อเราตัวแรกคนแรกลูกค้าคนแรกที่ซื้อเสื้อเราที่เราเหนื่อยมาตั้งแต่วาดลงในกระดาษจนแบบชุดเราออกมาเดินเป็นตัวแล้วแบบคนใส่ใส่บนร่างคนจริงแบบสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันแบบ มันแบบ happy อะค่ะ
ก็ตอนที่เห็นงานเสร็จออกมานะคะ แล้วก็เวลาที่เห็นแบบ คนใส่เสื้อผ้าเราอะคือออมอยากจะให้ให้ให้คนที่ซื้อเสื้อผ้าออมไปใส่แล้วรู้สึกสวยอะค่ะ ใส่แล้วรู้สึกมั่นใจ ภาพรวมที่พอเขาใส่ขึ้นมาแล้วให้เขารู้สึกแบบมั่นใจและสวยอะ <laughs> เป็นความรู้สึกนั้นมากกว่า
ถึงแม้ทุกวันนี้จะมีเทรนด์แฟชั่นต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่นั่นเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้รู้ว่าอะไรกำลังจะมาหรือไป นักออกแบบแฟชั่นที่ดีจึงควรค้นหาความเป็นตัวเอง และปรับเอาเทรนด์มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม สร้างเป็น character ให้กับแบรนด์ของตนเอง เพราะการออกแบบแฟชั่นก็เปรียบเสมือนการเพิ่มมูลค่า เป็นการกำหนดให้สินค้ามีตัวตน ด้วยสไตล์ที่ชัดเจนและโดดเด่น แล้วสักวันคุณเองอาจกลายเป็นผู้สร้างเทรนด์ใหม่ให้กับคนอื่นต่อไป